แล้วครับท่านผู้ชมครับเราไปดูเรื่องอุบัติเหตุหน่อยครับมีรถเล่สินค้านะครับแลกโทรศัพท์เก่าเนี่ยนะครับเบรกไม่อยู่นะครับแม่พุ่งชนรถกระบะ4ประตูก่อนที่จะเสียหลักนะครับไปชนกับซาเล้งแล้วก็พุ่งไปที่บ้านของชาวบ้านจากเหตุการณ์ดังกล่าวมีผู้ได้รับบาดเจ็บถึง3รายครับไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับเจ้าหน้าที่ตำรวจของสภ.หนองหงส์นะครับได้รับแจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุครับมีรถกระบะเนี่ยชนกันที่บริเวณบ้านโคกกลางนะครับในตำบลนะครับห้วยหินอำเภอหงนะครับหนองหงนะครับได้มีผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยหลายรายจึงได้รีบรุดเข้าทำการตรวจสอบพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ชีพของเทศบาลตำบลนะครับห้วยหินนะครับในบริเวณจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นถนน2เลนนะครับสายหนองหงนะครับแล้วก็หนองกี่นะครับได้พบรถกระบะโตโยต้าครับแคปนะครับสีขาวเนี่ยในสภาพด้านหน้าพังยับเยินด้านหลังเนี่ยมีการดัดแปลงเป็นคอกนะครับแล้วก็มีสินค้าต่างๆคาดว่าเป็นรถเล่นะครับแล้วก็วิ่งตามหมู่บ้านเพื่อทำการแลกสินค้าเหล่านี้กับโทรศัพท์มือถือเก่านะครับห่างออกไปก็พบรถกระบะอีกคันหนึ่งยี่ห้ออีซูซุ4ประตูสีเขียวนะครับแม่พุ่งเข้าไปในบ้าน ของประชาชนหลังหนึ่งนะครับที่อยู่บริเวณข้างทางด้านหน้ารถเนี่ยพังยับเยินและก็ด้านหลังเนี่ยได้รับความเสียหายอย่างหนักจากการกระแทกนะครับจนกระทั่งรถเนี่ยเข้าไปติดอยู่ภายในตัวบ้านครับส่วนตัวบ้านที่ถูกชนเนี่ยก็พบว่ามีความเสียหายเนี่ยที่ประตูบ้านนะครับแล้วก็เสาปูนนะครับได้รับความเสียหายภายในรถกระบะสีเขียวเนี่ยยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บอยู่3คนนะครับเจ้าหน้าที่กู้ชีพเนี่ยจึงได้นำตัวเนี่ยส่งโรงพยาบาลหนองหงนั่นเองนะครับจากการสอบถามครับนายพงศิษฐ์นะครับอายุ 28 ปีซึ่งเขาเองเป็นคนขับรถกระบะสีขาวได้ให้การว่าอย่างนี้ครับว่าตนเองเนี่ยกำลังจะเดินทางไปที่อำเภอประโคนชัยนะครับระหว่างนั้นเองก็แวะทำธุระในหมู่บ้านและระหว่างนะครับมาก็ขับรถตามมารถคันหลังก็คือรถกระบะ4ประตูเนี่ยพอนะครับคันข้างหน้าเนี่ยนะครับมีการเขาเรียกว่าเปลี่ยนเลนนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยก็ทำให้เขาเนี่ยเบรกไม่อยู่นะครับแล้วก็เบรกไม่ทันด้วยจึงได้พุ่งชนท้ายอย่างแรงจนกระทั่งรถคันหน้าเนี่ยกระเด็นข้ามเลนเลยทีเดียวแล้วก็พุ่งเข้าไปในบ้านเรือนของประชาชนทางด้านนางสาวสุภาพรอายุ 38 ปีซึ่งเป็นคนขับรถกระบะ4ประตูครับได้เล่าว่าขณะเกิดเหตุเนี่ยตนเองเนี่ยได้มากับแม่อายุ 60 ปี และก็ลูกสาววัย 8 เดือนนะครับได้ขับรถออกจากบ้านเพื่อที่จะไปหาหมอนวดนะครับแผนไทยที่โรงพยาบาลระหว่างทางขับมาตามปกติเลย จู่ๆครับก็ได้ยินเสียงดังโครมอยู่ด้านหลังนะครับก่อนที่รถน่ะจะเสียหลักนะครับแล้วก็พุ่งชนบ้านของชาวบ้านบริเวณข้างทางนั่นเองตนเองเนี่ยตอนนั้นมาไม่รู้สึกตัวจนกระทั่งคู่กรณีเนี่ยวิ่งมาเคาะประตูนะครับแล้วก็พร้อมกับกล่าวคำขอโทษนะครับว่าเบรกไม่ทันจนกระทั่งทำให้ชนท้ายนั่นเองส่วนอาการบาดเจ็บนะครับขณะทางนี้นะครับทางแพทย์เนี่ยได้มีการให้นอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลหนองหงส์นะครับทั้งหมดทั้ง3คนเลยเบื้องต้นครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยอยู่ระหว่างการตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางเพื่อหาสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้ที่แท้จริงและก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับนี่แหละครับท่านผู้ชมครับเหตุการณ์นี้ต้องบอกว่ามีรถนะครับเล่สินค้าเนี่ยนำมาแลกเปลี่ยนนะครับรับซื้อหรือว่ารับเปลี่ยนกับสินค้าในรถเนี่ยประเภทมือถือเก่าๆนะครับอาจจะได้กระมังมั่งได้ถังมั่งนะครับแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อหลังจากนั้นนะครับก็ขับมาเนี่ยระหว่างทางนะครับก็เห็นรถคันหน้าเนี่ยอาจจะมีการเบียดเลนหรือเปลี่ยนเลนกระทันหันตนเองเนี่ยอาจจะต้องบอกว่ามาด้วยความเร็วนะครับก็เลยพุ่งชนรถคันหน้าจนกระทั่งรถคันหน้าเนี่ยข้ามนะครับแล้วก็ไปชนซาเล้งจากนั้นรถคันหน้าก็พุ่งไปที่บ้านเรือนของประชาชนจนได้รับความเสียหายเหตุการณ์ดังกล่าวมีผู้ได้รับบาดเจ็บ3รายนะครับส่วนนะครับทางเจ้าหน้าที่ก็จะมีการไล่กล้องวงจรปิดในบริเวณดังกล่าวเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปครับไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันนิดนึงครับ
เขาจะลงไปซื้อของตรงร้านนี้ใช่ไหมล่ะตามที่
เออ
ชาวบ้านเขาว่าน่ะ
เออ
ครับผม
อืม
พอดีเขาซื้อของแล้วผมก็นึกว่าเขาจะขึ้นรถแล้วเขาจะขับออกไป
เออ
ครับ แล้วทีนี้พอมันมาถึงใกล้ใกล้รถสี่ประตูแล้ว
อืม
มันมีรถสวนมาถ้าผมจะแซงไปผมก็แซงไม่ได้
อ๋อคือมันสองเลน
ครับผมคือว่ามันมาใกล้กันแล้วไงพี่ ผมก็เลยเบรกมาตั้งแต่นู่นน่ะ
อืม
แล้วมันเอาไม่อยู่ไงพี่
เป็นไงนะตา
ฮะ
พอที่กลับมาจากนาเป็นไง เห็นรถ
มันผมมาจากนาก็เห็นรถ อยู่ในบ้านแล้ว
เสียบเข้าไปในแล้ว
ครับ ไม่เห็นคนเพราะว่าคนเขาก็ต้องส่งโรงพยาบาล
ตาปกติบ้านหลังนี้มีคนอยู่ไหม
มีครับ
เออแล้วช่วงเกิดเหตุคือครับ
ช่วงเกิดเหตุก็ลูกสาวคนเล็ก
อืมอยู่
พอดีเขาไม่สบายเขานอนอยู่ในห้อง
ในบ้าน
แต่ห้องถัดไปติดนี่อยู่ในบ้าน
ครับ
เขาไม่ได้อยู่หน้าบ้านเขาอยู่ในห้อง
ถือว่าโชคดีไหมครับเนี่ยช่วงที่
ก็คนไม่เป็นไรก็ถือว่าโชคดีแหละครับ เพราะว่าเขาอยู่ห้องถัดไป
เออ
ห้องนี้มันก็ไอตัวน้องมันไปโรงเรียน พอดีไอพี่มันไม่สบายเลยไม่ได้ไปโรงเรียนก็นอนอยู่ในห้อง